เกมผีแล้วครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Midnight Prowl เกมที่เราต้องหาเพื่อนว่าเพื่อนเราหายไปไหนในเงามืดสุดหลอนก่อนไปดูนะครับบริจาคปุ่มไลค์ให้ผมทีนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วยนะครับว่าอยากให้เล่นเกมอะไรคลิปหน้านะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมผีชื่อว่า Midnight Prowl คือแบบช่องผมมันจะเป็นช่องเกมผีแต่ว่าวันๆลงแต่ผีอ่ะกดไลค์กันให้หน่อยเถอะเกมนี้ก็ซื้อมานะมันไม่มีคำว่าฟรีหรอกเกมเนี่ยซื้อมาหมดเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคครับเริ่มกันเลยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้คือเกมอะไรจะไม่รู้ว่าเป็นเกมผีอ่ะแต่ไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลย เฮ้ยเสียงโทรศัพท์ผมเล่นเกมผีคนเดียวผมไม่กล้าเล่น <gasps> ตื่นไปแล้วเอ้ยอันนี้ตื่นใช่ไหมเนี่ยดูทรงน่าจะตื่น โอ้ โห ดูบ้านดิตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับเอ้า อี ฮัลโหล อย่าตกใจนั่นเสียงไซโตะนี่ว่ะโอ้ยโหชื่อไซโตะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ทำไมไม่เห็นติดต่อฉันมาตั้ง6 เดือนเดี๋ยวก็เงียบไปอะไรหรอ นายอยากจะเจอฉันที่สวนที่ park ไหมไอสวนสาธารณะแบบนี้สวนหย่อม ได้เลยเดี๋ยวฉันออกพรุ่งนี้เจอกัน ตรงไปที่สวนสาธารณะเลยนะหลังจากนั้นฉันก็พร้อมแล้วนิดนึงอะไรวะแปลว่าอะไรวะโอเค เฮ้ยเสียงอะไรโอ้ย โอเค กดไง E ฉันหิวโอเคครับหิวโอ้ หิวต้องทำไงหิวกินโทรศัพท์อะไรอะกด E นี่ไงมีโม่ด้วยฮอตพอตเปิดนี่ไงมาม่าบะหมี่สำเร็จเอาหิวแล้วไม่กินน่ะหิวแล้วทำไมไม่กินน่ะ แล้วผมต้องไปไหนวะทุกคนอุ้ยเกมแบบ จีเป็นมากอ่ะเอ้ยอันนี้อะไรคลิกขวาคลิกขวาอ๋องอตรงนี้ เปิด ไปแล้วเปิด อันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำเราไม่มีคนเนี่ยเอ้ยเราไม่มีเงาในกระจกเปิด เอ้า ให้เปิดทำอะไรอ่ะ เปิด ปิดอ่ะปิด มันปิดยังไงอ่ะ เอ้ยมาทำอะไรในห้องน้ำวะ บอกว่าฉันหิวฉันหิวก็กินสิเนี่ยมาม่าเต็มเลยเนี่ยไม่กินน่ะหรือมาม่าผมต้องทำอาหารหรือเปล่าวะ เปิดยังไงเนี่ยคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยเอ้ยทำไงเฮ้ย เสียงอะไรวะ ฮะ ผมทำอะไรเมื่อกี้ อ๋อ เปิดให้หมด เฮ้ย มีมีด แล้วให้ผมทำอะไร อ๋อเฟรนช์ฟราย อุ้ยกินกรอบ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  โอ้โหเสียงกินทุเรศมาก แล้วไงต่อครับไหน กินแล้วฉันหิวฉันหิวแล้วออกไปนอกบ้านได้ยังยังไม่ได้นะครับก็ฉันหิวอ่ะ เดี๋ยวจะต้องกินอีกนี่ไง กินกินไป อึบอึบอึบกินอีกไหมมีซอสเนี่ยไม่กินเหรอปูดีกินไหมไม่กินเนาะเปิดได้ยัง เปิดได้แล้วอ๋อเติมพลังก่อนครับ ฉันมาถึงที่สวนหย่อมแล้ว ไหนไซโตะวะ อ้าวไซโตะไซโตะอยู่ไหนครับโอ้โหโอ้ย โอ้ย ผมต้องกลัวไหมแต่แบบมันก็น่ากลัวอยู่นะแล้วผมไม่เคยมาเล่นเกมผีคนเดียวอย่างนี้ด้วยเฮ้ยโอ้ยตกใจเงาอะไร อันนี้มี เครื่องเล่นนะครับเล่นได้ปะ โอ้โตมาขนาดนี้เล่น เฮ้ยขึ้นได้ลง ไซโตะอยู่ไหน ยายบีทเฮ้ย ไซโตะ Hello guys เฮ้ย cutscene อะไรอะ เฮ้ยยิ้มทำไม อะไร ให้หนีเหรอ แล้วกูทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ให้ผมทำอะไร คุณ หามันไม่เจอ สถานที่แห่งนี้มัน โอ้ยมีแปลไม่ออกอะแปลออกบางคำ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี แต่ฉันต้องเลือกไซโตะโอ้ชีต มันเปลี่ยนไปแล้วมันแปลว่าอะไร it's out of charge ฉันคิดว่ามาที่นี่ มันน่าจะมี ตู้โทรศัพท์แถวนี้นะโอเคครับไฟฉาย flashlight กด F วิ่งโอเคกูต้องวิ่งใช่ไหม โอเคครับวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ครับวิ่งไปก่อนตู้โทรศัพท์โอ้ยพี่ยาม พี่โอ้ย อยู่เด้คุณอยู่นี่เอง คำเนี้ยเอานี่คือไซโตะเหรอไซโตะเป็นยามเหรอ อี อ้าวตำรวจโอ้นึกว่าไซโตะเฮ้ยคุณ อยู่กับฉันสักครู่ได้ไหมแบบมีเวลาสักครู่ไหม ฉันเป็นตำรวจ นายมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาหาเพื่อนใช่ครับ ตอนเนี้ยนะ ฮือ แต่ฉันไม่เห็นใครเลยนะ แต่ฉันเห็นคนหนึ่ง นายที่ดูเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันมั่นใจนะว่านายรู้ แต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่สูญหายไปเมื่อ6 เดือนที่แล้วอุ้ย พวกเราได้ทำการโทรหา ถ้าคุณเห็นให้เรียกฉันด้วยนะโอเคครับ โอ้ย แล้วเดินไปอย่างเงี้ยนะ โอ้ยดูเดินแล้ว ผมต้องเดินไปไหนเนี่ย แล้วผมต้องไปที่ไหนครับเนี่ยทางนี้มั้ง เฮ้ยเอ้า พี่ ทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรตรงนี้ครับมีใครตามหลังไหมพี่คุยได้ปะ เมื่อกี้เหมือนมีให้กด E เลยมองไม่ทันใช่ปะมีให้กด E ไหมพี่ อ๋อนี่ไง คุณต้องการอะไร อ้ายสัตว์ประหลาดอยู่ไกลจากฉันฮะ ผมเป็นสัตว์ประหลาดเหรอเฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ยเราวิ่งไปเลยหนีใครวะ แต่ผมเป็นสัตว์ประหลาดเหรอโหล อ้าวตรงนี้ไม่มีอะไรครับอ๋อเนี่ยตู้โทรศัพท์เข้าไป โทรหากัน ไปดูไปดูไปดู เอ้า telephone disconnect มันตัดการเชื่อมต่อ เอ้า อะไรดังวะ เราไปดังอะไรตรงนู้นน่ะ อะไรดังเฮ้ยอะไรดังอ๋ออยู่นี่ นี่คือ เฮ้ยเสียงใครด้านหลังอะ เราน่าจะอยู่ใกล้ๆไซโตะนะนี่ใช่ เสียงใครวะ เฮ้ยใครกระซิบ ถือเฮ้ยมีถือด้วยเอาแล้วให้ทำอะไร ใครกระซิบ อย่าครับผมก็กลัวเป็นนะ หรือว่าผมต้องเดินไปข้างนอก เฮ้ย ไซโตะ สวัสดีครับ เอาเดินไปไม่ได้ เป็นไร ชุบชิบชุบชิบชุบชิบ อ๋อโหนี่ไงเอาไปวางตรงนี้ แป๊บนึงครับมาวางตรงนี้ เฮ้ยอย่าพึ่งนะ เฮ้ยอันนี้ E อ๋อปีนขึ้น control ย่อ อ๋อย่อคลิกขวาอ๋อไปทางนี้เราไปไหนอ่ะ หนีอะไรอ่ะ เฮ้ยเรามาที่ไหนครับเนี่ย เอาปิดด้วย <gasps> อย่าบอกนะผมจะเจอผี ผีตัวตลกเหรอมันคือตัวตลกปะ โอ้ยเฮ้ย ไอ้ กาก โอ้โหดูวิ่งมา โอเคเรารู้แล้วมันหน้าตาเป็นงั้นโอเคเราต้องหนีมันเดี๋ยวผมเล่นละครด้วยครับอ้าวอยู่ไหนอะ ตรงไอ้ไซโตะคือใครเมื่อกี้เหรอ ผมมีเพื่อนอย่างนั้นด้วยเหรอครับเนี่ย เรามุดมาที่ไหนเนี่ย โอ้ไปบ้านหลังนู้นอุ้ยมาบ้านร้างด้วย อุ้ย หัวร้อนๆอย่างนั้น เฮ้ยไซโตะหรือเปล่า เอ้ยทำไมเดินช้าจังอ๋อผมกดย่ออยู่ไอ้บ้า cutscene อะไรอะไซโตะ ต้องเบียวๆไซโตะ เดี๋ยวไซโตะ <laughs> เกลียดตัวเองว่ะ กูเกลียดตัวเอง เออมันหาเกิน ไซโตะนายไปไหน อ้าวที่ไหนเนี่ยมีบ้านด้วยครับเข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ ให้ผมทำไง อ๋อเปิดประตู เอ้า Where am I โอ้โหแล้วดูบ้านใครก็ไม่รู้ ไม่รู้อะผมเจอไซโตะแล้วผมอุ่นใจแล้ว อุ้ยมืดเหลือเกิน ล็อก โอ้ย แล้วดูทาง โอ้โหไม่ก็ได้วิ่งอะบอกเลยตรงเนี้ย ดูตรงแล้ว เอ้าแล้วล็อกหมดเลย บ้าปะเนี่ยอย่าบอกนะ ขากลับ ไม่รู้เตรียมใจแล้ว กูว่าขากลับมีเฮ้ย เปิดได้ไงอะ เปิดได้ไง อะไรหนังสือ มีคนหนึ่งอยู่รอบบ้านฉันในตอนกลางคืน อย่างแรกเลยฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นหนูหรือบางอย่างนี่แหละ แต่ว่านะฉันเหมือนจะเห็นคนเหมือนจะมีบางอย่างนะแต่ว่าเสียงมันค่อนข้างแบบว่าแต่เสียงมันค่อนข้างจะดังนิดนึงนะฉันว่าฉันควรจะไปเตือนเขานะหรือว่าเขาบอกว่าเขาเจอเสียงเขาบอกว่าเขาเจออะไรแปลกๆรอบบ้านครับฉันว่าฉันต้องไปเตือนนะ อยู่ไหน ชิบ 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 เฮีย แป๊บหนึ่ง แต่แล้วเราเดินไปเลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่า ยืดใส่โต๊ะ เริ่มรำคาญแล้วเริ่มรำคาญตัวเองแล้วเฮ้ยประตูเปิด อายาไม่ปิดด้วย แป๊บนึงให้มาเก็บอะไรหนังสือแกขยันให้อ่านจังเลย มันมีเวลานิดนึงนะแล้วก็วิ่งออกไป ถ้าไม่มาแล้วออกไป ประมาณนี้กันผมแปลให้ เอ้า ให้เปิดประตูว่ะเฮ้ย เอ้า เพื่อน ไซโตะ oh no ตาย เสียงอะไร แล้วบิวเพลงทำไมอ่ะไม่อ่ะเพื่อนเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรทุกคนผมได้ยินเสียง เนี่ยเสียงอะไรปะกูได้วิ่งแน่ เฮ้ย ไฟแดง มีจราจรติดขัดข้างหน้าไฟมันเลยแดง อะไรวะออกไปดูดิ อะไร เปิดไม่ได้ด้วยทุกคน แล้วผมต้องไปไหนอ่ะ หรือว่าทำไมไฟแดงวะ กลับที่เดิม ขึ้นด้านบนได้ไหมอ๋อด้านบนมันล็อกนี่ใช่ปะตอนแรก นี่ไงเฮ้ยเชี่ยอุ้ย โอ้ยไอ้บ้า โอ้ผมไม่ได้ตกใจนี้ผมตกใจอันนี้ผมแบบ หันซ้ายนึกว่าหัวคนขาวๆอ่ะโอเค ไหนกด E ตรงไหนE อะไรอีกอะ แค่นี้นะเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ นี่คือผีนะครับหรือว่าคนที่จะมาฆ่าเรานี่เอง คือเราต้องเตรียมตัวไปเลยครับ หันเป็นแค่นี้เหรอ อ๋อวิ่งเลยนะ สวดมนต์มาวิ่งเลยกัน ไม่ว่ายังไงแต่วิ่งแล้ว ออกใช่ไหม เฮ้ยมันตามมา ปุ๊บพี่ตามผมมาทำไมพี่ ครับตามผมมาทำไม โอ้ย ต้องมองหน้ามันตลอดเวลาไปน่ะ เฮ้ยหยุดตาม เฮ้ย เป็นไรอ่ะ แล้วตามไม่เลิกประตูอยู่ทางไหนวะ ถ้าหันหน้าถ้าหันหลังให้มันจะเป็นอะไรไปเนี่ย อ่าฮะ ออก เฮ้ย เฮ้ย cutscene กลับมาที่บ้านครับ ฉันวิ่งมากลางฝน ถ้าผมแปลผิดขอโทษผมจะแปลฉบับที่ผมเข้าใจ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไงก็ตามในที่สุดฉันก็ถึงบ้านแล้ว ฉันต้องเรียกตำรวจ เดินได้ไหมเอาเดิน โอเคเรียกตำรวจโอเค โทรหาตำรวจเว้ย ยิ้มอุ้ยดูหน้ามันอ้า แกโดนแน่ จบอ้าว จบแล้ว Bad end จบแบบ bad ending เหรออ้าวไม่มีแบบจบแบบกู๊ดๆไหม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับให้ผมเบียวๆเนี่ยก็คอมเมนต์นะครับ <laughs> เราเล่นถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับก็คอมเมนต์มากันเยอะนะว่าอยากให้เล่นเกมอะไรแล้วก็มีกลุ่ม Discord นะครับอย่าลืมเข้ามานะมาคอมเมนต์ใน Discord ก็ได้ว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้นะมันแนะนำกันได้ครับโอเคเจอกันครับบ๊ายบาย